ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเลยครับที่มีการอ่อนค่าลงมาอย่างชัดเจนนะครับแล้ววันนี้เนี่ย dollar index อ่อนจนถึงขนาดหลุดระดับร้อยถ้วนลงมาแล้วกำลังมาอยู่แถวๆ 99.6 อยู่นะครับแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแรงเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐออกมาอีกแล้วนอกจากปัญหาของเก่าของเดิมที่เคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือการที่บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถืออย่าง Moody's เนี่ยเขามีการปรับลดเครดิตของสหรัฐลงมาจากระดับ Triple A หรือว่า A 3 ตัวเหลืออยู่ AA1 ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่ Moody's เขาเตือนอเมริกามาอย่างยาวนานแล้วครับเกี่ยวกับภาระหนี้สินหนี้สาธารณะของสหรัฐปาเข้าไปเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ 130% ของ GDP แต่สหรัฐก็ยังไม่แก้ไขปัญหานี้อยู่ดีครับรวมไปถึงการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพิมพ์เงินออกมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วง2วิกฤตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตซับไพรม์ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด -19 ก็เลยสุดท้ายนี่แหละครับมูดี้ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการหั่นเครดิตของสหรัฐลงมาแล้วไปประกอบเข้ากับนโยบายของทรัมป์อีกนะครับที่ต้องการจะลดการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตลอดจนลดการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลซึ่งถือได้ว่า2ตัวนี้เป็นรายได้จากการจัดเก็บภาษีหลักของสหรัฐอเมริกาเลยแล้วซ้ำเติมด้วยปัญหาล่าสุดอีกคุณผู้ชมฮะคือว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของรัฐบาลสหรัฐเขาเร่งจะผ่านร่างงบประมาณรายจ่ายอยู่นะครับแล้วไปติดขัดปัญหาอยู่พอสมควรด้วยความที่แม้กระทั่งสสริพับลิกันซึ่งก็เป็นพรรคเดียวกันกับผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยเนี่ยแต่จะเป็นฝั่งของข้างอนุรักษ์นิยมหน่อยเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเรื่องของนโยบายของทรัมป์เนี่ยแหละครับรวมถึงการจัดทำงบประมาณนั้นมันมีการขาดดุลที่สูงใช้งบประมาณแบบฉ่ำๆเลยแล้วมันอาจจะไปกระทบต่อเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้กระทบต่อภาวะหนี้สาธารณะต่อ GDP ได้จึงมีการต่อรองกันจนถึงขนาดผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องไปโปรยยาหอมต้องไปกล่อมด้วยตัวเองเลยนะครับเพื่อขอให้สสริพับลิกันซึ่งอยู่พรรคเดียวกันกับตัวเองเนี่ยยกมือโหวตผ่านให้หน่อยฮะ